ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนสิงหาคมใกล้จะสิ้นเดือนแล้วและจะย่างเข้าสู่ในเดือนของกันยายน เราก็จะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของท่านในช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไรเรามาพูดถึงในเรื่องของการงานการเงินกันก่อนของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างมากมายและจะมีงานมากเข้ามา จะมีงานเข้ามามากกว่าทุกครั้งในสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนั้นก็เป็นงานที่เรียกว่าเร่งด่วนหรือเป็นงานที่เร่งรีบก็มีในช่วงนี้ในช่วงของ วันที่หนึ่งของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวพระพุธนั้นเดิน เข้าสู่ในตำแหน่งของราชาโชคจึงทำให้ ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสที่จะโชคดีบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะได้รับแต่สิ่งดีๆบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภอยู่เสมอในช่วงนี้ท่านจะมีความมานะอดทนอีกต่างหากท่านเป็นคนที่เรียกว่าเข้มแข็งกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงอีกต่างหากในช่วงนี้ ต่อไปนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะอยู่ในราชาโชคนั่นก็หมายถึงว่าในสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นในด้านของการงานก็ดีหรือในในเรื่องของการเงินก็ดีท่านจะทำอะไรจะไปเจรจาอะไรในเรื่องการเงินการทอง ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอชาวราศีสิงห์นั้นจะประสบกับความ สำเร็จจะทำอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ต้องยกให้ชาวราศีสิงห์ จะเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภที่ดีในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์นั้นจะประกอบกิจการอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จทางนั้นรวมไปถึงในเรื่องของ การงานการเงินโชคลาภในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาเกยตัวท่านท่านจะหยิบจับอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกในเรื่องของการค้าขายอีกเช่นเดียวกันท่านจะขายอะไรก็จะดีจะมีกำลิกำไรเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในช่วงของวันที่หนึ่งนั้นจะมีดาวพระพุธนั้นโคจรเข้าสู่ในเรือนราพะอีกเช่นเดียวกันก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นดี จะมีจุดยืนที่โดดเด่นเห็นได้ชัดจะทำอะไรประกอบอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากในช่วงของวันที่สิบเจ็ด กันยายนอันนี้อีกเช่นเดียวกันดาวพระอาทิตย์นั้นก็จะโคจรเข้าสู่ในราศีกันจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นต้องมีความเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดงานที่ท่านทำก็รู้สึกว่าจะโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการก็ยิ่งดีท่านจะมีบริวารมากมายก่ายกองตัวของท่านนั้นจะมีคนยกย่องให้ท่านได้เป็นผู้นำอาจจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความเจริญและมีความสุขอีกต่อไปในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการบางทีบางครั้งท่านอาจจะได้ตำแหน่งที่ดีมีเงินเดือนเพิ่มอีกในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะต้องมีงานทำจนล้นมือบางทีบางครั้งท่านอาจจะต้องจ้างวานหรือว่าหาลูกน้องมาช่วยทำก็มีในช่วงนี้ในเรื่องการงานก็ถือว่าล้นมืองานจะดีท่านก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางท่านนั้นอาจจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปนอกสถานที่ก็เพื่อการทำงานนี่แหละจะทำให้ตัวท่านนั้นต้องสัญจรออกจากเคหสถานบ้านช่องในช่วงนี้การทำมาหากินก็ถือว่าท่านไม่สะดุดหรือว่าไม่ติดขัดอะไรในเรื่องของการงานงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านทำนั้นอาจจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากจะมีคนเรียกว่ารู้จักตัวของท่านบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้การยกย่องอีกต่างหากในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะดีมีเข้ามาหาหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นเงินมากเงินน้อยหรือว่าเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายท่านจะได้กำเงินเรียกว่ากำเงินหมื่นหรือเงินแสนก็ได้ทุกวันในช่วงของตอนเย็นๆพอปิดร้านท่านก็คิดเงินคิดบัญชีท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านแต่ละวันนั้นมากมายก่ายกองจึงทำให้ตัวท่านนั้นไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองท่านอยากได้ของแพงๆไม่ว่าอยากจะได้อะไรรถบ้านหรือว่าสิ่งของที่มีค่าท่านก็จะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านไม่ติดขัดในเรื่องการเงินการเงินของท่านนั้นจะมีพร้อมจะมีความปลอดโปร่งอีกต่างหากเงินทุกบาททุกสตางค์จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านที่ท่านได้เคยสร้างสรรค์เอาไว้ในช่วงก่อนนั้นเงินที่ท่านเคยรอคอยไม่ว่าจะเป็นเงินอะไร ก็จะมาหาตัวท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะประสบกับสิ่งดีๆรวมไปถึงในเรื่องของจิตใจของท่านท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าใจดี มีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จะทำอะไรก็เรียกว่าท่านช่วยเหลือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานราษฎร์หรือว่างานหนักงานเบา ถ้าหากว่าเข้ามาขอร้องกับชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์นั้นก็จะให้ความช่วยเหลือท่านอยู่เสมอท่านไม่เคยรังเกียจไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครอีกแต่หากในเรื่องการงานก็ถือว่าท่านชอบลุยอยู่ ลุยอยู่แล้วท่านจะทำเก่งไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวม หรือจะเป็นงานส่วนตัวท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีนิสัย ไม่เย่อหยิ่งกับใครคบง่ายใจดีอีกต่างหากในเรื่องการบุญการทานท่านก็ชอบทำอยู่แล้วท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีนิสัยที่ดี คบง่ายคบกับใครก็ไม่มีพิษมีภัยกับใครท่านเป็นคนใจดี ในเรื่องของการบุญการกุศลท่านก็เป็นคนที่ชอบทำอยู่แล้วท่านมีจิตใจไปในทางศาสนาจะทำมาหากินท่านก็มีความสดใสและรุ่งเรืองการประกอบกิจการต่างๆจึงได้มีความสำเร็จอยู่เสมอชาวราศีสิงห์นั้นท่านไม่เคยบ่นหรือว่าไม่เคยว่าจะลำบากแค่ไหนท่านก็ลุยงานอยู่แล้ว ทั้งหญิงและก็ทั้งชายไม่มีการเลือกงานขอให้มีงานทำท่านก็ทำได้ตลอด ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าดินก็เปิดให้เขา ให้ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีความสำเร็จอยู่เสมอบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้ในช่วงนี้บางท่านก็ไปกราบไหว้พระหรือว่าไปขอพรพระ ท่านก็อาจจะได้เลขดีๆมา สมมุติว่าบางทีบางครั้งท่านอาจจะถูกรางวัลอาจจะรวยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีสิงห์ อีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานดีการเงินดีมีเงินใช้ ในเรื่องโชคลาภก็พอมีบ้างในช่วงนี้ก็ถือให้ชาวราศีสิงห์นั้นลองเสี่ยงโชคดูก็ได้อาจจะได้เป็นกอบเป็นกำหรืออาจจะได้เป็นหมื่นเป็นแสน ก็เป็นไปได้สำหรับท่านที่ยังไม่มีงานทำในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะมีงานทำในช่วงของเดือน กันยายนนี้ท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใคร บางทีบางครั้งเขายังไม่เรียกตัวในช่วงก่อนนั้นท่านก็รอคอยอยู่แต่ต่อจากนี้ไปท่านไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป เขาอาจจะเอางานเอางานมาให้ท่านได้ทำในช่วงนี้เขาอาจจะเรียกตัวท่านให้ไปรายงานตัวเพื่อทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่า ชาวราศีสิงห์นั้นประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอน ในเรื่องการกินการอยู่ท่านก็ไม่เคยอดอยากท่านอยากจะได้กินอะไรท่านก็ได้อย่างใจที่ท่านนึกคิดเพราะว่าท่านมีเงินมีทองอยู่มากมายบางท่านนั้นก็มีเงินจนเหลือเก็บเหลือฝากอาจจะไปซื้อของที่มีค่าไว้ประดับเกียรติก็มีในช่วงนี้บางทีบางท่านก็เอาเงินไปต่อยอดและก็ขยายกิจการให้กว้างขวางออกไปอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านรีบทำได้เลยท่านจะมี มีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวท่านในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพหรือว่าพรานามัย ในช่วงนี้ท่านก็จะเป็นคนที่เรียกว่าแข็งแรงถ้าหากว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยกับเขาท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำมาหากินก็เก่งจะทำอะไรก็มีความเพรียบพร้อมมีความพิถีพิถันมีความขยันอีกต่างหากในเรื่องของการทำมาหากินต้องยกนิ้วให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ ท่านจะนึกคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนา ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงประสบกับความสุขความเจริญฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังในคลิปของเรานี้ถ้าหากว่าเห็นดีก็กดติดตามถ้าหากว่าเห็นไม่ดีก็ให้ท่านกดข้ามไปก่อนและอีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบพระคุณท่านที่คอมเมนต์เข้ามาติชมอันนี้เรายินดีต้อนรับทุกคอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้กับตัวเราตัวเราขอความแสดงความดีใจกับทุกคำคอมเมนต์ด้วยก็ขอให้ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานั้นจงประสบความสุขอีกเช่นเดียวกันท่านจะนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาก็ขอให้ทุกท่านจงอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี